เชิญเลยนะครับผม ครับเสร็จแล้วนะครับมารายงานตัวตรงนี้นะครับ ครับสำหรับในเรื่องกติกาการแข่งขันนะครับอ่ากติกาการแข่งขัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่
หนึ่ง นะครับ
G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้
นักกีฬาจะต้อง นะครับในเรื่องของ
ผมได้มาอยู่ที่
จะต้องว่ายน้ำเป็นช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
หนองเลงซ้ายครับบริเวณท่าเรือวันนี้เรามีกิจกรรม
อันข้อที่สองนะครับ
พิเศษนะครับสำหรับ
จะต้องใส่ชูชีพนะครับ
กลุ่มแม่ๆยะไปคุยแล้วก็ทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้าย
ต้องสวมชูชีพทุกคนนะครับ เออ เราเป็นห่วงในเรื่องของ
มีหน้าที่ที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมการแข่งเรือวันนี้นั่นก็คือ
นะครับ ความปลอดภัยนะครับ อ่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
หมู่เฮาจะมาช่วยบริหารจัดการ
อย่ามองข้าม
ขยะนะครับ วันนี้ทีมงานหมู่แม่ๆยะไปคุยขอเสียงนะครับ
ความปลอดภัยมิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้นะครับชูชีพเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อ่า
อ่า ส่วนในเรื่องของ
เดี๋ยวเขาจะมาม่วนทั้งการแข่งเรือแล้วก็มาม่วนทั้งการเก็บขยะหมู่เฮา
การแข่งขันแพ้ชนะนะครับเราจะใช้หัวเรือ ในเรื่องในเรื่องของการเข้าเส้นชัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ของหมู่เฮาพร้อมเต็มที่ครับวันนี้เฮามาในชุดสีเขียวในเสื้อของ
ใช้หัวเรือนะครับ ดังนั้น กติกาที่
ซิดเกาสีไทยครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าเอ่อผอวีรกรด้วยนะครับ
เราจะ ข้ามไม่ได้ก็คือต้องใส่ชูชีพทุกคน
หัวหน้าเอ่อหัวหน้าเอ่อผอวีรกรเปิ้นก็
นะครับ เสร็จแล้วมารายงานตัวเลยนะครับผมนักกีฬานะครับแต่ละประเภทขอความกรุณานะครับมารายงานตัวต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
อนุเคราะห์นะครับเสื้อรุ่น ที่เขาได้ใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมาดูครับว่า
เพื่อที่จะนะครับ
แต่ละคนมีไข่มาพองครับ แนะนำตัวสักน้อยก่อนเด้อ
นำท่านนั้นลงแข่งขันได้ถูกต้องนะครับ
เอาเริ่มจากป๊าป๊าก่อนครับผมแนะนำตัวนะครับ
ว่า ถ้ามาช้านะครับ
ครับผมนายจำปาวงศ์พยาเป็นเจ้าหน้าที่เขตทำลาหนองเล็งซ้ายครับผม
เราก็จะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
ครับผมป๊าป๊าจะมาดูแลหมูแม่แม่ในวันนี้ด้วยครับนี่
ครับตรงที่บริเวณตรงที่ผู้ประกาศตรงนี้เลยครับผมมารายงานตัวเลยนะครับผม
อันนี้แม่เล็กสีใสบุญสูงเจ้า
ครับเชิญครับ
อยู่บ้านแม่เล็กสีใสบุญสูงเจ้า
แม่เล็ก ครับผม
อันนี้อาลาหลง
อาลาหลงครับผม
อ่าแม่ขันคำเจ้า
ครับแม่ขันคำครับ
อาลีเจ้า
อาลีครับ
คุณแม่จันแดงเจ้า
คุณแม่จันแดงครับ
ครับ รายการแรกครับมารายงานตัวด้วยนะครับ
แม่ฟ้องจันครับ
นะครับ พายหัวเรือเดียวรอบคัดเลือก
แม่คำปอ
นะครับเทศบาลตำบลแม่ใจ
จาก หลายอัน
ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองตำบลสีไทยนะครับร่องน้ำที่สามแม่สุก
แม่ขันแก้วครับ
แม่คำมูลเจ้า
ร่องน้ำที่สี่ป่าแฝกร่องน้ำที่ห้าบ้านัเรานะครับผมจะ
แม่คำมูลคร บ
แม่จันแก้วเจ้า
พูดสั้นๆนะครับ
ครับแม่จันแก้วนะครับ
ครับพายหัวเรือเดียวนะครับส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่น
ทั้งหมดนี่มาด้วยจิตอาสานะครับ วันนี้เขาจะมาอาสาช่วยเก็บขยะในงานครับ
ครับผม รายการแรกครับพายหัวเรือเดียวศูนย์ราชการท้องที่ท้องถิ่น
หลายๆตำบลก็คือมีขยะของแต่ละตำบลไว้ตีอัฒจันทร์หรือเต้นเรียบร้อยแล้ว
เชิญครับเชิญครับ ครับขณะนี้นั้นนะครับ
แต่อาจจะมีบางส่วนนะครับที่หาตีทิ้งขยะมันได้นะฮะ
รู้สึกว่า
วันนี้เขามี
นักกีฬานะครับ
ถังขยะเคลื่อนที่นะครับน้องป้อเนาะ
กำลังทยอยมา
อ่า มาเป็น หน่วยบริการจิตอาสา อย่าลืมครับคอยติดตามในช่อง
ครับรายการแรกครับ
YouTube ของเขา G-Folk Sport
พายหัวเรือเดียวศูนย์ราชการท้องที่ท้องถิ่นครับ
ทั้งกิจกรรมการแข่งเรือและกิจกรรมพิเศษ
รายงานตัวต่อคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยดีครับ
กำจัดขยะ กับหมู่เฮากลุ่มยะไปคุยและเขตห้ามล่าหนองเลงซ้ายครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
นี่ได้ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะครับ
อ่านี่แต่ละคนกับ standby ไว้ก่อนนะครับเนาะ
นักกีฬาครับมารายงานตัวต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
จะได้รู้ว่านะครับ ท่านก็จะได้รู้ร่องน้ำด้วยได้รู้ในเรื่องของนะครับ
นี่ นี่
กติกาไปด้วยนะครับ
ครูปูนะครับวันนี้ก็มา
ถ้าสงสัยให้ถามนะครับผม
ดูแลหมูแม่แม่ต้อยนะครับ
วันนี้นั้นนะครับรักษาการในอำเภอแม่ใจนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ไม่รู้ชื่ออะไรนะ มนุษย์ร้อยชื่อเปลี่ยนชื่อบ่อยมาก
ก่อน
ครับผม
เริ่มการแข่งขันนะครับ
เปลี่ยนชื่อเหมือนกับผมนั่นแหละนะครับ
ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะว่าในงานมีอย่างพ้องนะครับตอนนี้
<laughs> ทำงานมาด้วยกันตั้งแต่สมัย ไหนแล้วนะครับ พีรัตน์จันทิมา
ปลัดอาวุโสอำเภอแม่ใจครับ
ครับผมรักษาการครับ
หน่วยปฐมพยาบาลอำเภอแม่ใจนะฮะ
นายอำเภอแม่ใจนะครับผม ครับ ก็ถือว่าวันนี้นั้นเป็นวัน
แต่ว่านี่ผมมาได้มาดูนะครับเพราะว่า
แห่ง ความสำคัญของอำเภอแม่ใจนะครับเหมือนที่ผมได้ผมได้นำเรียนว่า
เป็น กิจกรรมของมูแม่ต้องผูกพักนะฮะ
นะครับหนองเลงทรายนั้นนะครับเป็นแหล่งน้ำที่ขนาดใหญ่ของจังหวัดพะเยานะครับผมครับเชิญครับน้องชาดีครับผม
นี่ผูกพันนะครับ
ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับคณะกรรมการตัดสินนะครับ
สวัสดีครับผู้พันครับ
จากสำนักงาน
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้กิจกรรมอย่างครับนี่
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยานะครับที่อนุเคราะห์กรรมการผู้
อันนี้กิจกรรม แข่งเรือครับ
อ่
ตัดสินมาในวันนี้
วัน
า
นะครับนำทีม
นี้อันนี้นักกีฬาที่จะแข่งเรือ
ครับ
ครับเสียงหล่อที่นะครับ
ชุดแรก แข่งเรือ
อ๋อมี
อาจารย์สันติราชงามเหลา
เดี่ยวนั่งหัวเรือ
ครับ
นะครับผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬา
ครับครับวันนี้นะครับ
มี
นักกีฬาก็ต้องมามีความเตรียมพร้อมต้องการ
จังหวัดพะเยานะครับ พร้อมด้วย
มีการตรวจเช็คร่างกาย
อาจารย์
ครับ
ให้กับนักกีฬาด้วยเพื่อความ
จาก
อ๋อ
ปลอดภัยในการแข่งขัน
พะเยานะครับ เป็นเจ้าที่
ในครั้งนี้ครับ
ต้องแข็งแรงนะฮะ
พละศึกษาประจำอำเภอ
ต้องแข็งแรงมีสุขภาพที่
เมืองประจำอำเภอแม่ใจและประจำ
ที่แข็งแรง
โอเคครับผมขอบคุณครับนี่มีการ
จังหวัดพะเยานะครับที่มาร่วม
ตรวจสุขภาพของนักกีฬาด้วยนะครับ
การแข่งขันเรือพายในวันนี้นะครับรวมถึง
นี่สุขภาพ ใครจะผ่านผ่านนี่
ประธานชมรมประมงพื้นบ้านจังหวัดพะเยา
ต้องมาผ่านด่านนี้ก่อนนะแข่งแข่งได้แข่งนี่นะเออ
คุณสมศักดิ์เทพตุ่นนะครับแล้วก็ผู้แทนภาคประชาชนครับนำโดยนาวาอากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์และคณะครับที่จะมาทำหน้าที่ในการตัดสินการแข่งขันเรือพายและมวยทะเลในวันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับก็ต้อง
นี่ครับ ตอนนี้มีการ ท่าเรือหนองเลงทรายครับนี่มีเรือสุพรรณหงส์เนี่ย
ขอกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการตัดสินมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสักครู่เราคงจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับตอนนี้นักกีฬาเรือพายนะครับใครที่ยังไม่ได้คัดกรองนะครับตรวจไข้ก็เชิญที่ด้านหน้าทางเข้าก่อนได้เลยนะครับเพื่อคัดกรองในการวัดไข้
มาประดับ ท่าเรือด้วยนะครับ สำหรับถ้วยรางวัลโอ้โหนี่ครับถ้วยรางวัลเยอะเหลือเกินนะครับ หลายรางวัลมากนะ
สำหรับกำหนดการกิจกรรมในวันนี้นะครับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้านหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาประจำปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมนี้นะครับณหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาของการลงทะเบียนทีมเรือพายที่เข้าทำการแข่งขันในรุ่นต่างๆนะครับและ
เป็นถ้วยจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ โอ้จำนวน เยอะ นะครับ เยอะมากครับอืม
ในเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มการแข่งขันเรือพายในรอบคัดเลือก
แต่ละประเภทนะฮะ สี่รางวัลนะ หนึ่งสองสามสี่
ในรุ่นส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นนะครับ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอ่า
ในประเภทหัวเรือเดี่ยวสองฝีพายประเภทสี่
แล้วก็สิบโอ้
ฝีพายนะครับหลังจากนั้นแล้ว
น่าจะเป็นสิบประเภทครับ
โดยประมาณนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะมีการแข่งขันมวยทะเลในรอบชิงชนะเลิศ
สวัสดีครับ คนพ่อกำนันนะครับเป็นในห้องการเตรียมงานพร้อมเลยครับวันนี้ครับ
และเราจะเริ่มกับ การแข่งขันในเวลาโดยประมาณนะครับ
พร้อมครับ พร้อมแล้ววัน
แม่ซุก
สาม
ตอนนี้มาเนี่ย
ก็พร้อมเรียบร้อย
นาฬิกา
พร้อมพร้อมทุกตำบลครับ
ในรอบชิงชนะเลิศ
ครับ
มาชมมาแอวกันเลยครับนะครับเออเชิญ
นะครับประเภทหัวเรือเดี่ยว
ครับ
เชิญครับ
ประเภทสองฝีพาย
ใส่หน้ากากมาตัวเอง
อ่าต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับเนาะครับ
ใส่หน้ากากมาตัวเองใส่หน้ากากครับ
หลังจากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกานะครับเราจะทำพิธีการเปิดการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้านหนองเลงทรายอย่างเป็นทางการนะครับ
ผมนี่ผมก็ถือมาแล้วครับ <laughs> โอ้ครับ นะฮะ
โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราจะมีพิธีการมีการแสดงนะครับต้อนรับ แขกผู้มาเยือนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับโดยทีมงานของอูมอนะครับเป็นการแสดงอะไรนั้นนะครับท่านอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านไปไหนนะครับพิธีเปิดเสร็จ
สวัสดีครับ
ติดตามรับชมการแสดงนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการแข่งขันเรือพายประเภทหัวใบเรือบอดในรอบชิงชนะเลิศนะครับรับรองได้ว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ
ก็การแข่งขันก็จะมีการ
หลังจากนั้นเราจะทำการแข่งขัน
จะมีการจัดแข่งกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะแล้วก็จะรอ
มวยทะเลเรียบร้อยแล้วเราจะทำพิธีมอบถ้วย
เป็นได้บ้างได้ลงแข่งกับเพื่อนเนาะ มากล้าลงแหละ โอเคครับ
แน่นะครับรางวัลชนะเลิศ
นี่ครับเพื่อนผมเองครับเพื่อนผมเอง
ประเภทต่างๆนั้นท่านได้ครอบครองนะครับถ้วยรางวัล
ได้ ตอนนี้เอามาซุ่ม น่าจะเป็นสีถ้อยห้าวหารครับนี่
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
สำหรับ สีถ้อย
จากร้อยเอก
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับไปเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นเกียรติของ
สีถ้อยนี่ตกแต่งเวทีนี่โอ้โหมีมีกล่องฟางด้วยครับเนาะ
ทุกคนเตรียมร่างกายเตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับ
นี่ครับมีกล่องฟาง นี่ครับสีถ้อยห้าวหารของเขาครับ
พร้อมนะครับ เพราะเรื่องของการวัดไข้นะครับเราป้องกัน มีมาตรการป้องกันดี
มีนักกีฬาน้องๆกันเริ่มเตรียมตัวแข่งละนี่ นี่รุ่นเยาวชนนะฮะ
แล้วนะครับและแค่ท่านต้องสวม
สีถ้อยสีขาวนะครับนี่
เสื้อชูชีพด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่บอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เตรียมเตรียมตัวไปได้ไหมครับผม เตรียมตัวเรียบร้อยหรือยังครับ
ครับ
ทีมงานของเขา
เออเนี่ยกำลังนักกีฬา
ครับ
สถานที่นะครับ
ครับ
อันนี้เขาเขาพยายามจะเน้นเรื่องเรื่องการใช้วัสดุธรรมชาติ
อืมครับผม
นะครับ เขาเขาเขาจะพยายามจะหลีกเลี่ยงเรื่องขยะ
ครับ
เพราะเขาพยายามต้องการเพิ่มขยะปริมาณขยะให้โลกเห็น
ครับ
นะครับพอดีที่มีปีพอกองสาธารณสุขเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่หมอหมอปณิตาเนี่ยนะครับ
สวัสดีครับ
มามามันก็คัดแยกคัดแยกขยะเพราะสังเกตว่า
ครับ
เขาทำไมเขาถึงแยกกล่องเฟียงเพราะว่ากล่องเฟียงเนี่ยนะครับดีกว่าไปเผา
ครับ
นะครับเผาก็สร้างมลภาวะแหม
ครับ
เพิ่มโลกร้อนแหมนะครับอันนี้คือปิด concept ของของตำบลสีถ้อยเขา
สุดยอดเลยครับ
จึงท้องที่ท้องถิ่น
ครับ
และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลสีถ้อยเขานะครับว่าเขาเขาจะเน้นเรื่องเรื่องการลดภาวะ
ครับ
นะครับมลพิษเพราะว่าทั้งหมอกควันนะครับหรือว่าเรื่องขยะนะครับนี่นี่เป็นเป็นแนวคิดของของตำบลสีถ้อยที่เขาเขาร่วมกันนะครับทั้งทั้งทุกฝ่ายนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับผม
นะครับแล้วเขาก็จะมีรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะ
อืมนี่
นะครับว่าเป็นการให้ความรู้ด้วย
ครับผม
นะครับเป็นการให้ความรู้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ว่าว่าขยะได้มีกี่ประเภทนะครับโดยทีมงานของสาธารณสุขของเทศบาลตำบลสีถ้อยที่จะให้ความรู้เรื่องนี้
ครับ อืม ครับผม
นะครับอันนี้คือคอนเซปต์จากที่ผมเป็นนะฮะประธานกรรมการ
ครับ
นะครับจัดสถานที่และก็ในฐานะเลขานุการฝ่ายอำนวยการของจัดงานแข่งขันเรือพายหนองเล็งซ้าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้รับมอบหมายจากท่านปลัดอาวุโสนะครับปลัดพิรัตน์จันทิมา
ครับ
นะครับในการขับเคลื่อนต่างๆไปด้วยกันนะครับคือคนไม่ใจไปด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นเป็นคอนเซปต์ที่ท่านปลัดจันทิมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
พิรัตน์จันทิมาได้ได้ให้แนวแนวทางไว้นะครับเขาก็พยายามทำตามตอบสนองนั้น
ครับ โอเค
นะครับอันนี้ก็เห็นดีใจนะครับที่เนี่ยนะที่มาเป็นปลัดเทศบาลตำบลสีถ้อย
ครับ
นะครับมาอยู่ได้ประมาณสักห้าสิบวันนะครับได้หัน
<laughs>
หันความร่วมไม้ร่วมมือนะครับทั้งทั้งฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรู้สึกว่าเออเรื่องประเภทที่มาอยู่ที่สีถ้อย
ครับ โอเคครับครับผม
นะครับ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 
ขอบคุณพ่อสมบูรณ์ครับผม
ครับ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 
อ่าแล้วเดี๋ยวเขาจะไปดูบรรยากาศที่อื่นๆกันต่อครับขอบคุณพ่อครับนี่โอ้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับนี่ครับ
ครับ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 
สีถ้อยของเฮานะฮะนี่มีการคัดแยก ขยะให้ตัวนะครับผมนี่สีถ้อยห้าวหาร <laughs> วันนี้เอาหมดทุกถ้วยเนาะอ่า
เรากำลัง
นี่ครับ
เก้าหรือ
จัดซุ่มเรียบร้อยนะฮะ
ไข้หวัดตามฤดูกาล
อะไรครับ
สามารถป้องกัน
อ๋อนี่
หรือว่า
มีแยกนี่แล้วครับนี่ขวดแก้วถุงพลาสติก
ฝุ่นเจอควัน
โฟมมีแยกให้หมดนะครับนี่
ผ้า
สี่แบบเลยนะครับโฟมขวดพลาสติก
ข้อดีนะครับ
ถุงพลาสติกแล้วก็ขวดแก้วครับ
อาจจะเปิดบ้างเป็นบางโอกาสนะครับ
ตอนนี้ นักกีฬาแล้วก็ทีมงานแต่ละตำบลก็ทยอยมากันแล้วนะฮะ
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
นี่น่าจะเป็นของเนี่ย
ในงานนี้นะครับ
นี่ตำบลเนี่ยครับแม่ใจก็นี่ แม่ใจเลยครับโอ้โหเป็นได้พ้องครับพร้อมเรียงครับวันนี้
ไปมาครับพ่อ
สบายนะครับ <laughs> สุดยอด วันนี้ม่วนแน่นอนครับนี่ แต่ละแต่ละตำบลนี่ก็เอากล่องชุดมาตัวนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้ได้ประชันมือกล่องกันละ <laughs> นี่ฮะสีถ้อยอยู่บนปุ่นหน่อยแม่ใจอยู่ลุมนี่เดี๋ยวเจอกันแน่นะ <laughs> เอาละครับตอนนี้เขา เดินเข้ามาถึง แม่ซุกหรือยังเอ่ยอันนี้ยังอยู่แม่ใจอยู่เนาะเนี่ยนี่อยู่อยู่ในเขตซุ้มแม่ใจอยู่นี่ นี่ครับ นี่ตำบลแม่ซุกครับ โอ้คึกครื้นครับอุปกรณ์ safety นักกีฬานะครับ สวัสดีครับ แข่งประเภทอย่างนี้ ฮะ เดียว เดียวกำเดียวลงแข่งเดียวเลยแหละ โอ้สุดยอดฮะ บายแล้วตอนเจ้านี่แข่งประเภทอย่างครับ
ของคนใหญ่
อ๋อเป็นรุ่นของคนใหญ่อยู่ อ่านี่ครับ
แล้วมา
ครับ
คำพูดคำนึงเดี๋ยวสัญญากันไว้เพราะเจ้า
ฮะ
ไอ้ท้องถิ่นตีหนองเนี่ยเปิ่นบอกคือเอาไม่ออกมาเปิ่นจะเอาการไว้เหี้ย
อ๋อกันไว้เลยแหละโอเคมันเป็นอย่างครับผม
ถือว่าถือว่า
ถ้าเขาญาติสโมสรถ้ามันเหลือเดี๋ยวก็เอาก็ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ถือว่าคืนกันแล้วนะ
โอเคครับคือ
ว่าใจผมอยากจะพิจารณานะ
เขา เป็นอย่างเขาสัญญาในกล้องเขาก็คืนในกล้องในกัน <laughs> ปรากฏว่านะฮะไม่นี่เดี๋ยวทางทินเปิ่นจะฮื้อ
เปิ่นบ่ฮืดบ่ฮืดลือ
อ่าฮื้อจะฮื้อว่ายังเก่าเนาะเพราะว่ากันค้นเพื่อจะตกลงไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสหน้าเขาคงจะได้ไม้ไผ่ใหม่ๆจาก แม่ซุกนะครับผมขอบคุณครับผมครับนี่ โอเคครับผมหมดสัญญาแล้วนะ <laughs> เคลียร์กันยังเป็นทางการครับ
ไอ้ซุก
ครับ
มีมุ่งกลางมุ่งอาหารด้วย
มีมุ้งอาหารด้วยอ่า ปะปะไปชมเลยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออ นี่ครับ บอกกำนันป้าเนี่ยกองชุดนะครับนี่ มีมุ้งนะครับมุ้ง
อันนี้ขวากลางมุ้งเลยนะ
ขวากลางมุ้งเลย
เออขวากลางมุ้ง
เน้นความสะอาดปลอดภัย
เน้นความสะอาดโอ้โหนี่ผมกับปากกล้าเข้าเลยเดี๋ยว ได้ต้องถอยกันดูข้างนอก
ไม่ไม่ไม่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> รับประทานอย่างเดียวครับ
ฟรีก็ครับ
ฟรีครับฟรี
เดี๋ยวผมมาใช้บริการนะครับนี่ เป็นการ present โอ้โหแนวคิดสุดยอดครับเพราะว่ากลางแจ้งนะครับเนาะ
แจ้งครับ
มันจะต้องมีมุ้งมีอย่างคุ้ม
เน้นความสะอาดความปลอดภัย
ครับอ่าแต่ละตำบลก็มีจุดเด่นของแต่ละ ซุ้มนะครับสำหรับของตำบลแม่ซุกจะเป็นซุ้มอาหารกลางมุ้ง นี่คือผมได้บอกที่อื่นเนี่ยว่าจะย่าอี้เนาะ
บอกครับบอกครับ
เสิร์ฟอุ้มไว้นะขอบคุณครับผมอ่าอันนี้กล่องเชียร์ไหมครับ นี่กล่องเชียร์ขอบคุณครับ
จะได้จะได้โปรโมทเต็มที่นะพี่เดี๋ยวบอก
นี่กำนันสัมพันธ์ของเขานะฮะก็มีเซอร์ไพรส์นะเป็นมุ้ง ในซุ้มอาหารของตำบลแม่ซุกนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ อันนี้หน่วย หน่วย หน่วยกู้ชีพ <laughs> สวัสดีครับนี่การเตรียมพร้อมเป็นได้พ้องครับพร้อมเต็มร้อยครับ
ร้อยสาวเจ้า
ร้อยสาวโอ้ยแถมมันสาวนะครับครับผมมือกำลังใจครับสู้ๆครับนี่ นี่ครับ สีถ้อยนะครับมานี่ เทศบาลตำบลสีถ้อย ตำบลอบตแม่ซุกครับนี่รถบาลฉุกเฉินมาพร้อมนะฮะ มีการตรวจนะครับ มีการคัดกรองด้วยนะครับนี่ในการเข้างานครั้งนี้นี่มีการคัดกรองเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ นี่คือทีมงานนะครับ เตรียมพร้อมเนี่ย ในการดูแลพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับ ทุกๆด้าน นี่เรามาดู ร้านค้าด้านนอกกันนะครับตอนนี้เขาออกมา ด้านนอกแล้ว นี่ครับ ช่อง YouTube G-Folk Sport ครับ ครับ นี่ฮะจุดคัดกรองนะฮะ อืม ด้านนอกนี่ก็จะเป็นหมู่ กองเชียร์พี่น้องชาวบ้านนะที่มาร่วมงานนะฮะ
มาตาดีนะแต่
นี่ครับ มีหลายร้านก้านะฮะ
ไอ้ยา
สวัสดีครับแม่หลวงครับ สวัสดีครับ มีร้านก้าที่มาอยู่บริเวณด้านนอกก็มีหลายร้านเลยนะครับผม นี่ภารกิจของหมู่แม่ๆก็จะได้ออกมาช่วยดูแลความสะอาดด้านนอกตัวนะ เพราะว่าร้านค้าที่มาขายด้านนอกนี่การดูแลเรื่องของถังขยะ เอ่อถังขยะอย่างก็อาจจะมีน้อยบัดบัดนักเต่าตังไหนเพราะว่าตังไหนจะมีแต่ละหน่วยงานดูแลในเรื่องของความสะอาดในเรื่องถังขยะอยู่แล้วส่วนด้านนอกตรงนี้นะครับจะเป็นจุดหลักๆเลยที่อัน หมู่เฮาจะต้องมาดูแลในในเรื่องของขยะพวกถุงพลาสติกขวดน้ำนะขวดแก้ว เดี๋ยวหมู่แม่ๆก็จะต้องจิตอาสามาอยู่ตั้งนอกดูแลตัวนะครับผม นี่ฮะ ข้างบนก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับอืม โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวการแข่งขันถ้าเริ่มขึ้นนี่เดี๋ยวเราจะไปดูการแข่งขันกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ